สวัสดีครับ เออผมชื่อเด็กชายชัยพัฒน์ก่อทรัพย์ทวีชื่อเล่นชื่อพีครับ มาจากโรงเรียนรุ่งอรุณอายุ สิบสอง ขวบครับ เป็นผู้ชายครับ
รู้
ยังไม่มีแฟนครับ
ถามคำถามแรกก่อนสูงขึ้นหรือเปล่า
เออ ไม่รู้ครับแต่ที่รู้คือหล่ออยู่เหมือนเดิมครับ
ไม่น่าเปิดทาง ไม่น่าเปิดทาง
มาออกรายการซูเปอร์เทนเนี่ยคราวที่แล้วเพื่อนทักว่าไงบ้างครับ
เออ ก็บอกว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้เก่งแต่ปากอย่างเดียวครับ
จริงเหรอ แล้วเก่งกว่าพี่หอยมะ
อย่าเอาเขามาเทียบเลยครับ
เดี๋ยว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 มันมีความหมายสองอย่างคือเออผมพี่เก่งกว่าหรือไม่ก็
สูงส่ง
ใต้ถุนเลย
แล้วคราวนี้จะต้องเก่งกว่าคราวที่แล้วนะ
ครับ
ไหวมะ
ไหวครับ
แล้วความฝันที่อยากได้คืออะไรลูก
รองเท้าให้พี่ครับรองเท้าบาสครับ
ทำไมต้องอยากจะเอารองเท้าให้พี่อ่ะ
เออเพราะว่าพี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาเล่นบาสครับ แล้วก็พี่เขาก็สอนบาสผมด้วยครับ
โอ้
อ๋อ
น่ารักจัง
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดี
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ลูกครับ
นี่
นี่ โจทย์แรกของพี จะต้องชูตบาสแบบต่อเนื่องสิบลูกครับ
ถูกครับ
ชูตสิบลูกติดกัน ดูว่าจะลงกี่ลูกครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลูกที่หนึ่งครับ โอ้โห ลูกแรกลงนะครับลูกแรกลงครับ
สุดว่า
ลูกสองครับ โอ้โห โอ้โห
ไอ้นั่นใช่
ลูกที่สี่ครับ โอ้โห ลูกที่ห้าครับ
โอ้โหเลือดเย็นมากอ่ะ
โอ้โห ลูกที่หกครับ โอ้โห แน่นอนเหลือเกินลูกต่อไปลูกที่เจ็ดครับ
เฮ้ย
โอ้โห ลูกที่แปดครับ
ลุกเลย
โอ้โห ลูกที่เก้าครับ โอ้โห มาลูกที่สิบครับ ลูกที่สิบครับ โอ้โห ขอแถม
อ๋อสิบเอ็ดได้ไหม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเห็นบอกหล่อนักสิบเอ็ดได้ป่ะ สิบสองได้ป่ะ
พี่สิบสองลูก
โอ้ย
ทำทำเพื่อพี่หอย โดน
โอ้โห
อยากเห็นสิบสามไหมครับ
หนูหนูพูดขนาดนี้ทำให้พี่ดูหน่อยสิ โอเคโอเคโอเค
น้องพีเอสศูนย์สี่ครับด่านที่หนึ่งครับ
โอเคโอเค โอ้โห
ถ้าพี่ไม่หยุดนี่ทั้งคืนเลยเนี่ย
ผมว่าเขาชูได้ทั้งคืนนะ
เอ่อยังมีด่านที่สองครับ
ครับผม
ยังมีอีกเหรอคะ
ด่านที่สองครับทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ โจทย์นี้คือให้น้องพีของเราชูตบาสสามครั้งให้ลงไปในถังครับ ไม่มีแป้นบาสชิ่งไม่ได้ครับ
อืม
ลงครั้งเดียว หล่อเลยลูกขอแค่ครั้งเดียว ถ้าพร้อมแล้ว ครั้งที่หนึ่งครับ อุ้ย ครั้งที่หนึ่งชนขอบครับ ครั้งที่สองครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ใกล้มาก
ที่เดิม ที่เดิมครับ
แต่มันยากอะ
ครั้งที่สามครับ
องศามันต้องเป๊ะมากเลยอะ
โอ้โห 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 เดี๋ยวผมมีภาพ super slow มาให้ชมลีลาน้องพีอีกครั้งหนึ่งครับไปชมภาพ super slow ครับ ท่านผู้ชมครับการแสดงความสามารถของพียังไม่จบเท่านี้นะครับถ้าอยากจะเชียร์โหวตให้กับพีเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส ศูนย์ สี่ ส่งมาที่ สี่ แปด สาม แปดสองสองสาม นะครับ เมื่อสักครู่เราท้าไปนะครับ โจทย์ล่าสุดคือชูตลงถัง
ครับ
และภารกิจนี้ครับ กรุณามองที่แป้นครับ
ไม่มี
แป้นบาสหายไปแล้วครับ โจทย์นี้คือการชูตไร้แป้นครับ ใครเล่นบาสจะทราบดีว่ายากมาก
ครับ
เพราะว่าไม่มีการชิ่งเลย
ตัวเล็ง
ต้องลงห่วงซวบซวบอย่างเดียว ให้ชูตสามครั้งจะลงกี่ครั้ง ลูกที่หนึ่งครับ
เฮ้ย
ท่านผู้ชมครับ นี่คือไม่มีจุดเล็งนะครับ และไม่มีแป้นให้กระทบกระแทกนะครับต้องลงแบบซวบเลยนะครับ
ครับ
ลูกที่สองครับ เฮ้ย เอาอย่างนี้ ผมท้าว่าชูตสามลูกที่ลงใช่ไหมครับ ลูกที่สามทีมงานครับ ผมขอผ้าปิดตา
เฮ้ย โอ้ยแต่แล้ว
อ่าหนู เล็งตำแหน่งนะลูก
เล็งไว้
เล็งตำแหน่งนะครับ เอาละครับ พี่ลูก ชูดสามครั้ง ลงสักครั้งนี่หล่อมาก พร้อม มั่นใจแล้วชูดครับ
ครับครับครับ
ลูกแรก อุ้ย
โดนขอบ
ลูกแรกโดนขอบครับลูก ลูกที่สองครับ
ลงเรียบร้อย
ลง
เดี๋ยวผมมีภาพ super slow มาให้ชมลีลาน้องพีอีกครั้งหนึ่งครับ
โหลูกนี่มันเกิน เกินคำว่าแม่นไปมากอ่ะ
ครับ
คือครูชื่นชมกับความสามารถครูชื่นชมกับความตั้งใจซ้อมที่หนูทำมาจนทำให้วันนี้ทักษะของหนูมันเสถียรมากสุดยอดมากค่ะลูก
ขอบคุณครับ
คือตัวผมก็เป็นนักกีฬามาก่อนนะฮะ สิ่งที่เขาทำให้ดูผมว่าสุดสุดสุดและสุดยอดสุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ผมไม่พูดถึงเรื่องโหวตเรื่องอะไรนะ ผมว่าฝีมือระดับนี้กล้องอยู่ไหนครับ เรื่องนี้นะฮะต้องถึงสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยขอเสียงปรบมือครับ
นี่คือรองเท้าที่เขาใส่จากการที่มาแลกความฝันในรอบออดิชั่นครับวันนี้ความฝันคืออยากให้รองเท้าพี่ชายที่เป็นไอดอลและสอนเขาเล่นบาสทั้งสามท่านครับว่าอย่างไรครับ
เราตัดสินว่าวันนี้น้อง
เก่งขึ้น
เก่งครับ
พี่ลูกหนูเก่งขึ้นจริงๆครับ สำหรับวันนี้นะครับ King Power ขอมอบรองเท้าเควินดูแลนซ์และทุนศึกษารวมวันนี้ทั้งหมดนะครับ สามหมื่น บาทให้กับน้องพีครับ
ขอบคุณครับ
จาก King Power ลูก
ขอบคุณครับ
พี่ครับ พี่ซุปมองเห็นเด็กที่มีอนาคตไกลมากด้านบาสเกตบอลขอให้หนูมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งพีก็คือรอยยิ้มและการใช้รอยยิ้มในการเอาชนะทุกอุปสรรค จดจำวันนี้ไว้และพัฒนาตัวเองนะลูกนะขอบคุณมากที่มาซูเปอร์เทนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าคณะกรรมการมอบความฝันให้กับน้องพีแล้วถ้าท่านอยากให้น้องพีเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส ศูนย์ สี่ ส่งมาที่ สี่ แปด สาม แปด สอง สอง สาม น้องพีอัจฉริยะบาสเกตบอลครับ Yeah. ของจริง
ซึ่งเราชอบเขาตรงที่ว่าเขาเก่งขนาดเนี้ยแต่เขาก็จะบอกว่าที่เก่งมาเนี้ยเพราะพี่ช่วย
ใช่ใช่
เขาจำได้ไงเขา
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ดีมากนะ
ใช่
เขาจำวันเริ่มต้น
อืม
อ่
ได้
เขาจำได้ว่าพี่สอนเขาเล่นบาส
า
ครับ
ใช่แล้ว
และ
แล้วสอนให้เขาเก่ง
ทำให้เขาเก่งเขาพูดคำว่าทำให้เขาเก่ง
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ